ที่ดินแปลงสวย หนึ่งไร่สองงาน ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ติดกับคลอง สิบหก บรรยากาศดี อากาศก็ดี บอกเลยว่าฟินเวอร์ เพราะว่าเคยไปสัมผัสอากาศมาแล้ว แถมยังติดถนนคลอง สิบหก เส้น สามสามหกเก้า เดินทางสะดวกแน่นอน เหมาะสำหรับทำการเกษตร คาเฟ่ บ้านพักตากอากาศ และบ้านสวนริมคลอง โลเคชั่นดี ทำเลดี พัฒนาต่อได้ ใกล้แหล่งชุมชน โฉนดครุฑแดง เจ้าของขายเอง พร้อมโอน เดินทางสะดวก ติดถนนทางหลวง สามสามหนึ่งสอง และถนนรังสิตนครนายก ใกล้วัดอัมพาสิริวงศ์ เดินทางแค่ หกจุดเก้า กิโลเมตร วัดราชสัทธาธรรม เดินทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร มองเทอร์คาเฟ่ เก้าจุดหก กิโลเมตร โรงเรียนบ้านช่องตะเคียน หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงเรียนภัทรพิทยาจารย์ สอง กิโลเมตร มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องครักษ์ สิบเอ็ด กิโล ตลาดองครักษ์ สิบ กิโล ตลาดคลอง สิบหก เจ็ด กิโลเมตร บริษัทไทยน้ำทิพย์ คลอง สิบสาม สิบแปด กิโล หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย